สวัสดีครับ ท่าก๊อสตูดิโอวันนี้ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนท่าก๊อพลับพลาพิทยา ด้วยเสียงบรรเลงบทเพลงพื้นเมือง และภาพกิจกรรมยามเช้าๆของพวกเราชาวท่าก๊อพลับพลาพิทยาครับ โรงเรียนท่าก๊อพลับพลาพิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลครับ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 217 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมดรวม 23 คนครับ และที่เห็นอยู่นี้ก็คือผู้อำนวยการศิริรัตน์เขื่อนข่าย ผู้อำนวยการโรงเรียนท่าก๊อพลับพลาพิทยานั่นเองครับ
สำหรับวิสัยทัศน์ของโรงเรียนในปีการศึกษา 2566 โรงเรียนท่าก๊อพลับพลาพิทยามุ่งจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้เกิดคุณภาพและมีการจัดการศึกษาให้สอดคล้องกับหลักสูตรตามการศึกษาขั้นพื้นฐานและมุ่งสู่ผู้เรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรมที่ดีในการจัดการศึกษา แล้วก็การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนค่ะ
ผู้อำนวยการศิริรัตน์เขื่อนข่าย ได้นำเอารูปแบบแนวคิดการบริหารสถานศึกษาท่าก๊อ 4.0 โมเดล มาใช้ในการขับเคลื่อนและพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา โดยมุ่งเน้นการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องครับ เพื่อเป้าหมายสำคัญก็คือการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนเก่ง มีความรู้ความสามารถ มีคุณภาพและมาตรฐานตามที่หลักสูตรสถานศึกษากำหนด เป็นคนดี มีคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ทางผู้อำนวยการศิริรัตน์เขื่อนข่ายและคณะครูจึงได้ร่วมกันจัดทำรูปแบบและแนวทางการนิเทศภายในท่าก๊อ S Model and Pillar กระบวนการนิเทศภายในที่ดำเนินงานภายใต้ความร่วมมือกัน ระหว่างบุคลากรทุกคนในโรงเรียนอย่างเป็นระบบและมีแนวทางที่ชัดเจน ส่งผลให้นักเรียนได้รับการพัฒนาให้มีคุณภาพตามเป้าหมายการศึกษาที่กำหนด และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น เพื่อมุ่งสู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้เกิดผลลัพธ์เป็นโรงเรียนคุณภาพ ห้องเรียนคุณภาพ และผู้เรียนคุณภาพนั่นเองครับ ซึ่งท่าก๊อ S Model and Pillar นี้ยังได้รับรางวัลการันตีว่าเป็นเครื่องมือการนิเทศภายในที่มีคุณภาพถึง 2 รางวัลด้วยกันเลยล่ะครับ และนี่คือรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ รูปแบบการนิเทศภายในสถานศึกษาที่ประสบผลสำเร็จระดับดีเยี่ยมของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 อีกหนึ่งรางวัลก็คือรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันนวัตกรรมการศึกษา ด้านการนิเทศภายในสถานศึกษา โครงการ FITE ของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเชียงราย การบริหารจัดการด้านอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมและบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ เป็นงานอีกด้านที่ผู้อำนวยการศิริรัตน์เขื่อนข่ายให้ความสำคัญครับ เพราะสภาพแวดล้อมของโรงเรียนเป็นสิ่งแรกที่แขกผู้มาเยือนจะสามารถพบเห็น การสร้าง first impression หรือความประทับใจเมื่อแรกพบให้เกิดขึ้นในสถานศึกษา จึงต้องดำเนินควบคู่ไปพร้อมๆกับการพัฒนาโรงเรียนในด้านอื่นๆครับ พาทุกท่านมาเยี่ยมชมอีกหนึ่งสถานที่ที่ภาคภูมิใจนำเสนอ นั่นก็คือต้นก๊อคาเฟ่แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของโรงเรียนท่าก๊อพลับพลาพิทยาครับ ที่แห่งนี้ไม่เพียงแต่ใช้ต้อนรับ หรือเป็นจุดถ่ายภาพของแขกผู้มาเยือนแต่เพียงเท่านั้นนะครับ ท่านผู้อำนวยการศิริรัตน์บอกกับเราว่าตั้งใจให้ต้นก๊อคาเฟ่เป็น Active Learning Area พื้นที่สำหรับการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีมีคุณธรรม โดยใช้กิจกรรมเป็นฐาน ซึ่งก็เป็นไปตามความมุ่งหมายครับ เพราะในวันนี้ต้นก๊อคาเฟ่เป็นทั้งแหล่งเรียนรู้ทักษะอาชีพ การทำเครื่องดื่มแสนอร่อย ที่อยู่ด้านหน้าของทุกท่านนั่นแหละครับ เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้การเป็นผู้ประกอบการอย่างมีคุณธรรมของนักเรียนในกิจกรรมบริษัทสร้างการดี 1 ห้องเรียน 1 ร้านค้า 1 อาชีพ หรือตลาดนัดท่าก๊อพอเพียง นอกจากนี้ยังเป็นจุดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของฝากของที่ระลึก ฝีมือนักเรียนจากโครงการส่งเสริมและพัฒนาศิลปะสู่อาชีพ แก้วลวดลายสะดุดตาที่นักเรียนถืออยู่ในมือ ก็ฝีมือการเพ้นท์ของนักเรียนครับ กระถางดินเผาที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น สวยงามไม่แพ้ไม้ประดับตรงนี้ ก็ฝีมือการปั้นของนักเรียน แม้แต่กระเป๋าที่ครูหิ้ว ถุงกาแฟที่ครูถือ รวมทั้งพวงกุญแจน่ารักน่ารักตรงนี้ ก็สกรีนด้วยตัวการ์ตูนมัสคอต ฝีมือการออกแบบของนักเรียน เรียกได้ว่าต้นก๊อคาเฟ่เป็นแลนด์มาร์คที่มีชีวิตเลยจริงๆล่ะครับ จากการปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้สถานศึกษา ครูและนักเรียนมีผลงานเชิงประจักษ์ได้รับการยกย่องและเป็นแบบอย่าง เช่น โรงเรียนได้รับเกียรติบัตรรางวัลเพื่อแสดงว่าโรงเรียนท่าก๊อพลับพลาพิทยามีคะแนนเฉลี่ยรวมการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ National Test NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วิชาภาษาไทย สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ คุณครูสายสุนีขาวนวลและคุณครูพรพจน์พงกลางได้รับวุฒิบัตรเพื่อแสดงว่าเป็นผู้วิจัยและพัฒนาที่เข้าร่วมการส่งนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ระดับประเทศ ด้านการจัดการเรียนการสอนเพื่อส่งเสริมคุณธรรม จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2564 คุณครูวันเพ็ญดอนศรีได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 ครูผู้สอนที่จัดการเรียนการสอนภาษาไทยตามนโยบายเด็กไทยวิถีใหม่อ่านออกเขียนได้ทุกคนระดับดีเยี่ยม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 เด็กชายก้องภพสุกิจจา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 รับรางวัลการประกวดศิลปกรรมเด็กนานาชาติครั้งที่ 51 ณ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น จากบริษัทเพนเทลประเทศไทยจำกัด จากข้อมูลที่นำเสนอจะพบว่าการบริหารสถานศึกษาของผู้อำนวยการศิริรัตน์เขื่อนข่ายเป็นไปอย่างมีทิศทางตามหลักการแบบแผนของทางราชการตลอดจนมีความก้าวหน้าพัฒนาอย่างต่อเนื่องเป็นลำดับ โดยเห็นความแตกต่างทั้งการเปลี่ยนแปลงในด้านการพัฒนาอาคารสถานที่ การจัดการเรียนการสอน การบริหารจัดการด้านบุคลากรที่มุ่งความมีคุณภาพและประสิทธิภาพของบุคลากรให้ร่วมกันพัฒนาการจัดการเรียนการสอน เป็นท่าก๊อโฉมใหม่ท่าก๊อ 4.0 สถานศึกษาคุณภาพที่จะขับเคลื่อนและพัฒนาการศึกษาให้ถึงพร้อมด้วยมาตรฐาน บรรลุเป้าหมายสำคัญก็คือการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนเก่ง เป็นคนดี สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ